สวัสดีพี่ๆทุกท่านเนาะผมอาจารย์แบงค์เนาะจากเพจตามผมลงทุนแล้วก็ช่อง YouTube ตามผมลงทุนเนาะอันนี้ประชาสัมพันธ์เนาะสำหรับคนที่ จะเข้ามาในไลน์กลุ่มคนเปิดพอร์ตเนาะคือตอนนี้เราปิดรับสมัครนักเรียนรุ่น 9 เรียบร้อยแล้ว แล้วก็ ส่วนใครที่สนใจอยากจะเข้ามาในไลน์กลุ่มคนเปิดพอร์ตเนาะเพื่อรับแผนการเทรด ทองคำเนาะทั้ง ทองคำแล้วก็บิตคอยของอาจารย์พีทอาจารย์พีทจะส่งแผนเข้ามา ในกลุ่มวันละครั้งเนาะแล้วก็ส่วนผมจะส่งแผนทองคำเข้าไปในไลน์กลุ่ม คนเปิดพอร์ตก็คือแผนช่วงเช้าแล้วก็แผนช่วงเย็นเนาะใครสนใจก็สามารถที่จะเปิดพอร์ตได้ตามลิงก์ใต้โพสต์ใต้คลิปอันนี้เนาะอันนี้เป็นช่องทางในช่อง YouTube ตามผมลงทุนเนาะ ก็คลิกลิงก์เข้ามาใต้ตรงนี้เนาะนี่ปุ๊บ แล้วก็ เข้าไปที่ตรงนี้เนาะคลิก เปิดพอร์ต กับผมเนาะตรงนี้ผ่านช่องทาง YouTube แล้วก็เลือกลงทะเบียนตรงนี้เนาะ ใครที่ยังไม่มีพอร์ตของ XM ก็ลงทะเบียนตรงนี้ได้เลยก็ใส่ข้อมูลอะไรเรียบร้อย จนได้เลขพอร์ตมาเรียบร้อยตรงนี้เนาะก็แจ้งเข้ามาในไลน์ ID ผมเนาะตรงนี้ BAE ตรงนี้เนาะ BAE WANG แล้วก็ BANK ส่งเข้ามาคือ add ไลน์ผมเข้ามาแล้วก็ บอกว่าเปิดพอร์ตแล้วแล้วก็จะขอเข้าในไลน์กลุ่มคนเปิดพอร์ตเนาะผมก็จะให้แอดมินตรวจสอบนิดนึงว่าทำถูกต้องอะไรหรือเปล่าเนาะแล้วก็ในช่อง YouTube เนี่ยผมจะแชร์แผนให้ วันละแค่1ครั้งเนาะแต่ว่าถ้าในไลน์กลุ่มทั้งกลุ่มนักเรียนกลุ่มคนเปิดพอร์ตก็ เราจะได้แผนทั้งช่วงเช้าแล้วก็แผนช่วงเย็นในการประชุมแผน ซึ่ง กลุ่มนักเรียนก็จะมีทั้งแผนของทองคำ SET 50 Futures แล้วก็หุ้นวันละ 5 ตัวเนาะส่วนในกลุ่มคนเปิดพอร์ตก็จะได้ตัวแผนของ Real Time เนาะของตัวทองคำให้ในช่อง YouTube ผมจะอัปเดตให้วันละครั้งเดียว แต่ว่าเป็นแผนที่ delay เนาะใครสนใจก็สามารถที่จะ ทักไลน์ผมได้ โอเค เปิดพอร์ตตามนี้เลยเนาะตามที่แจ้งไป โอเคครับ
สวัสดีพี่ทุกท่านเดี๋ยวมาดูแผนทองคำเนาะวันนี้ทำแผนรอไว้ให้แล้วแล้วทำเป็นกราฟแล้วก็เดี๋ยวอธิบายให้สั้นๆเนาะก็ จากเมื่อวานก็คือเราเล่น buy กันในโซนตรงนี้เนาะแล้วก็ราคาก็มีการดีดกลับขึ้นไปเลย แต่ก็ตอนที่มันลงมาเนี่ยก็คือมีการคือย่อลงมาที่แนวรับตรงนี้เนาะแล้วก็ขึ้นไปจนถึง จุดหมุนของราคาโซนบนจริงมันควรจะขึ้นไปหา test ข้างบนนะแล้วก็กลายเป็นว่ามันมีการ confirm คือให้เห็น new high เนี่ยตอนนี้คือเห็น new high ตรงนี้เรียบร้อยคือ high ตรงนี้เนี่ยของเมื่อคืนเนี่ยก็คือสูงกว่าตรงนี้ เพราะนั้นตรงนี้เรามองเป็นปลายคลื่นได้เลย คือไอเดียที่มองไว้ก็คือมองว่าทั้งหมดคือการขึ้นเป็น diagonal เนาะเป็น ending diagonal ของขาขึ้นของชุดสุดท้าย โดยมุมมองของ time frame 4 ชั่วโมงคือมองประมาณนี้ว่าไอการขึ้นมาทั้งหมดเนี่ยก็คือการขึ้นเป็นขา5เนาะก็คือขึ้นเป็นขา 1 ขา 2 อันนี้เป็นขา 3 ขา 4 แล้วก็ทั้งหมดนี้คือการขึ้นเป็นขา 5 แล้วก็ในดีกรีของขา 5 ท่อนนี้ในดีกรีของขา 5 ท่อนนี้ก็คือ มองว่าขึ้นเป็นอะไรขึ้นเป็นขา1ประมาณนี้เนาะขึ้นเป็นขา1อย่างนี้ อย่างนี้ ขึ้นเป็นขา1อย่างนี้ ย่อขา2อย่างนี้ แล้วก็ขึ้นขา 3x ตรงนี้ แล้วก็ย่อ4ซึ่งมันมีการเปิด gap กระโดดข้ามขึ้นไปเนาะแล้วก็มีการย่อ retest ลงมามองเป็น breakaway gap ได้เนี่ยขึ้นไปเป็นขา 4 4 ไม่ overlap หัว 1 ของชุดตรงนี้เนาะแล้วก็ขึ้นมาทั้งหมดนี้ก็คือขึ้นเป็นขา5อ่ะแล้วก็ในไอเดียของขา 5 ของชุดข้างหลังตรงนี้เนี่ยก็มองได้อย่างนี้มองได้เป็นชุดย่อยประมาณนี้ นี่เป็นชุดย่อยประมาณนี้ก็คือ ที่ขึ้นไปทั้งหมดก็คือ ตรงนี้เรามองเป็น 4 ถูกไหมนี่เรามองเป็น 4 ที่มันมี break away gap แล้วก็ทั้งหมดนี้คือการขึ้นเป็นขา 5 ของชุดตรงนี้ ในการขึ้นของขา 5 เรามองเป็นอะไร เรามองเป็น ending diagonal โดยการขึ้นมาขึ้นเป็นขา 1 ต้องเป็นขาที่ยาวที่สุดถูกไหมขา 3 ต้องเป็น ขารองลงมาโดยที่เป็นขาที่ไม่สั้นที่สุด แล้วก็ขา 5 ตัวนี้ก็คือเป็นขาที่สั้นที่สุดเรียบร้อย เป็นกลายเป็นรูปแบบของ diagonal ชัดเจนอย่างนี้นี่นี่อย่างนี้ อยู่ที่ว่าไอการขึ้นชุดนี้เนี่ย ถ้ามันไม่หลุดตรงนี้ลงมานะ มองว่าจะเป็นทรง head and shoulder เนาะก็คือขึ้นเป็น 1 2 3 4 5 จบแล้ว แล้วก็ตัวนี้เป็นอะไรฮะเป็น divergent หลุดแล้วหลุดฐาน 4 ลงมาแล้ว เพราะนั้นมันควรที่จะลงมาแต่อะไรเอ่ยแต่มันลงมาเป้าลงแรกของชุด bearish di ตรงนี้เนาะที่ 161.8 พอดีที่ 2268 คือควรที่จะหลุดฐาน 2 ตรงนี้เพื่อยืนยันเพื่อ confirm แบบว่าลงได้จนถึงการ complete retracement ที่ฐานก็คือตรงนี้ คือรอบนี้เนี่ยคิดว่าน่าจะลงมาถึงตรงนี้เนาะแล้วก็วันนี้มีข่าว non farm ด้วยนะ ก็ น่าจะมีการทิ้งแรงๆ เพราะนั้นเป้าลงวันนี้ คือมองว่าวันนี้เนี่ยมองว่าจะ rebound ขึ้นไปก่อน แต่ถ้าไม่หลุดโซนนี้ก็คือจะมีการ rebound ขึ้นไปก่อน แต่การ rebound ชุดนี้เนี่ยเราเห็นแล้วว่าอะไร เห็นว่ามันมีการเสียทรงแล้วเรียบร้อยถูกไหม ก็คือตรงนี้นี่นี่นี่ตรงนี้เป็น bearish di เรียบร้อย เพราะนั้นมันลงมาที่ target ที่ 1 มันควรจะลงมาถึง target ที่ 2 นะ ถ้าตรงนี้เป็นการเด้ง rebound แล้วไม่ผ่านอะไรฮะ ไม่ผ่านแนว PP หัวซ้ายมือตรงนี้ หรือมองเป็นแนว 61.8 ก็คือตรงนี้เลย 2291 เนี่ยผมใช้ 2291 ตรงนี้แหละเป็นแนวต้านเนาะ2291 หรือมันอาจจะมาแค่อะไร มันมาแค่หัว PP ซ้ายคือหัวนี้หัวของฐาน 4 ซึ่งก็มาถึงเรียบร้อยแล้ว เพราะฉะนั้นจุดหมุนของราคาก็เลยต้องไปดูที่ย่อยที่ time frame ย่อยลงที่เล็กลงก็คือ time frame 5 นาทีของชุดตรงนี้ มันกลายเป็นว่าถ้าวันนี้เนี่ยมันลงมาแล้วก็หลุดตรงนี้ลงมาก็คือลงมาถึงตรงนี้หลุดตรงนี้คือตรงนี้เป็นแนวรับที่แนวรับถัดไป แต่ส่วนตัวมองว่าจะลงมาถึงโซนนี้เนาะส่วนการลงที่แข็งแรงเลยก็คือลงไปถึงแนว completely retracement ที่ฐานตรงนี้ที่ 2228 ซึ่งโอ้โหก็กินแล้วกินระยะทางประมาณ 50-60 เหรียญนะซึ่ง มันมากเกินไป แต่ถ้ามองในมุมว่าถ้าวันนี้มันมีข่าวของ non farm payroll นะมันอาจจะลงได้ถึง 50 เหรียญเลยนะเพราะนั้นเรามาระวังกันหน่อย ส่วนการ rebound ขึ้นไป ถ้ามันยืนตรงนี้นานๆยืนตรงนี้นานๆมองว่าอาจจะยังไม่จบกลายเป็นว่า4เนี่ยอาจจะลงมา4เนี่ยอาจจะกลายเป็นตรงนี้แทน4จะกลายเป็นตรงนี้แทนแล้วตรงนี้เป็น 3 แล้วก็ขึ้นต่อไปเป็นขา 5 ประมาณนี้ มองเป็นอะไรฮะมันจะกลายเป็นคือ ขา 3 ก็สั้นกว่าขา 1 อยู่ดี แล้วก็ขา 5 ก็จะสั้นกว่าขา 3 ประมาณนี้เนาะก็จะกลายเป็น ending diagonal ของชุดประมาณนี้ และสุดท้ายก็จะต้องลงมา completely อยู่ดีนะเออประมาณนี้ เพราะนั้นโซนเป้าขึ้นถัดไปถ้ายืนเหนือ 2302 ได้ก็คือ 2312จนถึง 2315 โดยประมาณ แต่ถ้าชุดนี้ขึ้นมาจน overbought ของ time frame 1 ชั่วโมง ขึ้นมาจน overbought ของ time frame 1 ชั่วโมง แล้วก็ตันอยู่แถวๆนี้ซึ่งเป็นแนว volume sell ได้เลยเนาะเนี่ยโซน volume ก็คือ 22 มองแนว rebound ก็คือ 2288จนถึง 2291 โดยประมาณเนี่ยถ้าเรามองถึงโซน volume ก็คือเนี่ย volume จะกองอยู่แถวๆโซนข้างบนตรงนี้เนาะนี่ข้างล่างนี้เป็นที่ที่ให้เป็นแนวรับถัดไปเนื่องจากว่ามันมีโซน volume กองใหญ่ๆ ตรงนี้เลยเนาะอาจจะมีการเด้ง rebound ขึ้นไปก่อนเที่ยวหนึ่งแต่ส่วนข้างบนเนี่ยก็คือถ้าเรามองเป็น 1 1 normal distribution ก็คือจากชุดนี้ไปย่อชุดนี้ ย่อชุดนี้ไปชุดนี้แต่คือชุดนี้เนี่ยที่ลงมาชุดนี้เนี่ยก็คือกิน demand zone ชุดนี้ไปแล้วเห็นไหมถ้ามีการเด้งก็คือเด้งมาหาเนี่ยอาจจะเด้งเด้งแค่โซนนี้หรือโซนนี้ มองแค่ 2 โซนนะเนี่ยคือหัว PP มันมาถึงแล้ว เด้งปุ๊บแล้วก็อาจจะลงมาจนถึงข้างล่างนี้ได้เลย ก็รอรอกลางคืนเลยแล้วกันเนาะรอกลางคืนเลยแล้วกันก็ช่วงที่มีข่าว Non-Farm Payroll เพราะนั้นแผนวันนี้ก็คือเด้ง sell เนาะเด้ง sell ตามกรอบตรงนี้หรือเราจะยิง trend line จากชุด2424 ขึ้นมาก็ได้ก็คือจากชุดตรงนี้เนี่ยเด้งขึ้นมาประมาณนี้ถ้าเด้งขึ้นมาโอ้โหนี่ก็อาจจะมาขึ้นมาถึงแนวนี้ได้เลยนะ แนวแถวๆสัก 2296 2295 โดยประมาณแต่ว่า วาง MM ให้ดีแล้วกันแถวๆโซนนี้ก็มีลุ้นให้เด้งลงได้ ถ้าหลุดตรงนี้ลงมา หลุดตรงนี้ลงมาจะเป็นการลงของ 5 นาทีชุดนี้เนาะ เนี่ยจะเป็นการลงของ 5 นาทีชุดนี้ คือถ้าหลุดจุดหมุนของราคาแถวๆ2275 ลงมาที่ 2257จนถึง 2260 โดยประมาณ โอเค แผนไอเดียวันนี้คือประมาณนี้คือมองว่าน่าจะจบ ending diagonal แล้ว เนื่องจากว่าอะไร เนื่องจากว่าตอนที่ลงมาจน 4 oversold ตรงนี้เนี่ยไอการขึ้นไป 5 เนี่ยฟุบแล้วก็มันหลุดฐานตรงนี้ลงมา ก็เป็นการ confirm bearish div ซึ่ง confirm ทั้ง 3 indicators เนาะอ่ะประมาณนี้ฮะ โอเค ขอให้โชคดีครับ พี่ๆทุกท่านสวัสดีครับ